สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ ZeZyTV นะครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องนะครับ กล่องใหม่เลย เพิ่งเปิดเซิร์ฟนะครับ คนยังไม่มีเลยนะ นี่กล่องใหม่มา เอ่อ มันเป็นกล่องอะไรนะครับเดี๋ยวดูนะ กล่องอะไรก็ไม่รู้แฮะ เดี๋ยววันนี้อันนี้ นี่ครับ มันมีหน้ากาก ใหม่นะครับ จ็อกเกอร์ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหน้ากากเหมือนกับหัวหมูนะ ไปดูในเว็บเอ่อ H1Z1 นะครับ ดี บี หรือจะเป็นปืน เอ อาร์ นะ เอ อาร์ Sniper ลูกซองนะครับ ไม่มีอาก้านะเซตนี้ ก็เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋า อันนี้เป็นชุดเกราะ body นะครับ เป็นกางเกง แล้วก็นี้ อันนี้รู้สึกว่า ไม่รู้นะ เข้าไปดูมันเป็นหน้ากากอะ แต่ว่าอาจจะแบบใส่สองช่องอะไรเงี้ย เป็นหมวกด้วย ยังไม่รู้นะ ไม่เคยได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นของอย่างอื่นเนี่ย เป็นเซต สีออกแนวแบบฟ้าๆหน่อย ทหารอะไรเดีย ยู เอ็น ว่าประมาณ ยู เอ็น นะ ใส่ชุดสีฟ้าน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบชุดเหมือนกับทหารคอมมานโดนิดนึง ตำรวจอะไรเงี้ย คอมมานโดนะ หน่วยสวาท ก็เป็น ลายทหารทั่วไปนะครับอันนี้ ก็อันนี้เรา เปิดแบบกล่องเดี๋ยวกันนะกดให้ดูก่อน สีเงินนะครับ เราไม่ได้ไม่ได้เอาสีทองนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเปิดใน Just Survivor ด้วยนะครับ ก็เลยเปิดกล่องสีเงินก่อนนะ กล่องสีเงินเนี่ยมันได้อะไรนะ มันได้ กล่องบอล หนึ่งกล่องแล้วก็ นะได้เงินอันนึง ได้บอลอันนึง แล้วก็ได้ได้กล่อง unlock แบบนี้นะครับสิบ สิบแปดกล่องนะ ไอ้กล่องทองมัน ไอ้กล่องทองเนี่ยมันจะสุ่ม item สีทองเลยนะครับ ทองล้วนๆเลยที่มีอยู่สี่ชิ้นเนี่ย ก่อนนะ เนี่ยมันจะมีแต่มีแต่แค่นี้คือยังไงก็เปิดได้สีทอง จริงๆแล้วก็อยากได้หน้ากากนะ ไปลุ้นเอาดีกว่าไม่อยากไม่ค่อยอยากได้ปืนเท่าไหร่เพราะว่าปืนมันไม่ค่อยสวยนะ เราจะมาเปิดกล่องอะไรดีกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นแป๊บนึงนะโอเค อัดคลิปแล้วนึกว่าลืมอัด มา เปิดกล่องธรรมดาก่อนแล้วกัน อยากได้อะไรอยากได้หน้ากากอันนี้ครับแล้วก็ sniper ก็ดีนะ ยังไม่เคยมี skin sniper ส่วนปืนนี้กับลูกซองก็เฉยๆนะ sniper ก็เฉยๆนะ มันไม่ใช่เป็นลายธงชาตินะ อยากได้แบบ Patriot เนี่ยแบบเป็นธงชาติเลยสวยๆหน่อย เอ่อแล้วก็เป็นกระเป๋าก็ได้นะ กระเป๋าแล้วก็เซ็ตเซ็ตคอมมานโดเนี่ยหนึ่งสองสาม รองเท้าสี่ถุงมือถุงมือนี่โอเค นอกนั้นก็เฉยๆนะครับโอเคเรามาเปิดเรือ มาบ นี่เข้ามาตั้งแต่สี่คนนะเนี่ยแม่งยังไม่มาเลยแค่เบรก no เลย อันนี้เป็นถุงมือนะครับถุงมือสีเขียว เฮ้ยมีคนตายด้วยตายในห้องด้วยนะ เหมือนเรา stream วันนั้นเลย ตัว กดตัวไหนเนี่ย N กด N กด N เดี๋ยวนี้ลงในอ่า เฮ้ยแค่เบรก special แล้วกันนะเฮ้ยโอ้โหเสื้อนิดเดียวเล่นเกงเฮ้ยนี่กางเกงมันแรเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยแจ็คเก็ตเหมือนกันเลยเนี่ยลองดูดิ เดี๋ยว ไหนว่าแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตเขียวเหรอไหนอะ นี่ไงลองดูดิ มาเจ็ดเฮ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แจ็คเก็ตเขียวแล้วยืนตรงนี้ยืนตรงนี้โอเคโอเค ต่อต่อ มับจะได้ไหมเนี่ยจะได้เซ็ตไหมเนี่ย เซ็ตเข้ามาโอ้ยโหหัวโจ๊กเกอร์แม่งเลยไปแล้วอะ อะไรวะเนี่ย เบรกรองเท้าเออรองเท้าก็ได้ รองเท้าก็สวยอยู่นะ เฮ้ยได้แต่ของเขียวอะ ทำไมไม่ได้แบบสีม่วงสีน้ำเงินเลยอะ จัดไป เบรกเฮ้ยหมวกเย็ดแค่ no โอ้โหไม่ได้ดูดิแค่สองของม่วงสามอัน แม่งได้หมวกกากากอันหนึ่ง เปิดต่อไป ยาวไปยาวไป อยากได้ไอ้โจ๊กเกอร์เหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่ามันใส่เป็นในนี่เปล่าหน้ากากหรือเปล่าโอ้โหดูดิแม่งเอามาล่ออีก เออชุดนี้ก็โอเคอยู่นะนี่มันเป็นชุด ของหน่วยสวัสดิ์ใช่ไหมต้องใส่ใช่ไหม เออได้เสื้อมาตรงละ เบรกหยุดไอ้เหี้ย รองเท้าโหเกือบได้อ่ะ เฮ้ยตรงนี้แม่งไม่แจ่มเลยว่ะวิ่งกลับไปก่อน ไปโถส้วมพระราชานะครับ นั่งด้วยนั่งด้วยนั่ง อ่ะนั่งนั่งนั่งเปิดนั่งเปิดไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอเค อ่าเปิดต่อ เจ๋งวะเนี่ย เชี่ยได้แต่อะไรวะเฮ้ยขอแลสักอันนึง หมวกก็ยังไม่ได้เอ้ยหืมชุดเกาะเกาะขาว เออก็โอเค แต่ไม่ไม่รู้จะใส่กับชุดอะไรนะ ที่เกาะแม่งโคตรขาวเลย ยาวไปยาวไปแลมั่งแลกระเป๋ากระเป๋า โอ้ย ทำเป็นเล่นไป ทำไมแม่งเปิดไม่ได้เลยวะโอเค หมวกแม่งได้ยากเหมือนกันนะเนี่ย แบบไม่มีแบบเฉียดเฉียดกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า อีกนิดนึงเออเอสเคต้องอย่างนั้นดิวะ เยสมาแล้วว่า sniper นะครับกระเป๋า sniper วะเฮ้ยเคมันโคตรเท่เลย กระเป๋าสนิปปี้สุดยอด ไปได้ของม่วงมันแล้วเกือบทองแล้วนี่นี่ เกาะก็ยังเอ้ยโอ้โหเอ็ดแค่เบรกเอ้ย sniper อือหือ แม่ง หงุดหงิดจัดต่อไปต่อเนื่อง ชิ้นต่อไปมันต้องแน่นอนแล้วทองแน่นอนจังหวะนี้ นี่ไม่ได้กางเกงกางเกงเลยนะเฮ้ยกางเกงอีกนิดนึงไอ้เหี้ยรองเท้าแม่งสองอันแล้วนี้ โอ้ เดี๋ยวหยุดเลยเบรกกันเบรกกัน เซ็งเป็ด เซ็งเป็ดเลยเดี๋ยวมีอะไรใส่บ้างเฮ้ยรองเท้าแล้วเนี่ยลองดิ แงบ กางเกงก็ยังไม่ได้นะ เฮ้ยถุงมือ ลองถุงมือสิเงบ โหแม่งอย่างกากอะชุด เนี่ย ยาวไป เกล็บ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 โอ้โหถุงมือไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งได้แต่ของสีเขียวนะค่อนข้างเปิดยากเลยครับจังหวะนี้ หมวกนี่ยังแบบไม่เฉียดเลยนะ หมวกคอมมานโดเนี่ย ไม่รู้ว่าใส่กับอะไรนะอยากรู้มากเลย เฮ้ยลูกซองไม่ถึง เฮือ เหลือกี่กล่องวะเหลือห้าเองอะเอเค งานหยาบแล้วจังหวะนี้ ไม่มีแรงเลยนะไม่มีแรงแบบกระเด็นมาเลยนะเฮ้ยหมวกเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนิดเดียวเอง เออกางเกงมาแล้วดูกางเกงนี้ นี่โหที่นั่งพระราชาแม่งไม่ได้เรื่องแล้วไอ้สั่งวิ่งก่อนไป ทำงานหน่อยวิ่งหน่อยเร็วเออ วิ่งเดี๋ยวเออเฮ้ยมีอะไรข้างๆด้วย โอ้มีกระเป๋าด้วยกระเป๋าข้างกระเป๋าข้าง คนไปไหนหมดวะเนี่ย อ่า จะไป กลึบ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 หมวกไอ้เหี้ยหมวกอะไรวะเนี่ยสีขาว เฮ้ยสวยเหมือนกันนะดูดิ เฮ้ยมันมีอ๋อนึกว่านึกว่ามันมีอะไรติดตรงนี้ไม่ใช่นะเป็นหู เป็นของสีน้ำเงินนะครับ ก็โอเคอยู่นะ กดแม่งต่อเลย ลูกซองหยุดหยุดหยุดไอ้เหี้ยเขียวมาอีกแล้วเสื้อมับมาให้ เฮ้ย มันไปต่อ ยาวไปหมวกหมวก sniper sniper ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่ง sniper นิดเดียวเอง เฮ้ยกางเกงลองดูสิเกงอะไรวะเนี่ยเปิดไมค์กัน สีเหลืองๆนะ ไหนเนี่ย นี่ไง ลองดูสิ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันเข้ากับไอ้นี่ว่ะ โอ้นะมันเข้ากับชุดแทนนะเนี่ย มันเข้ากับชุดทหารแทนนะเนี่ยอย่างนี้ป่ะ เข้ากันป่ะ โอเคโคตรแจ่มเลยโอ้โหแม่งเป็นทหารเลยนี่หว่า เออได้อยู่นะชุดนี้ ไปแต่งเล่นได้นะ กล่องสุดท้ายแล้ว สำหรับธรรมดานะกล่องธรรมดา โหแม่งโคตรได้ยากเลยอะ สีทองนี่แม่งแบบโหโคตรยากอะดู sniper เอ็น เค เอารองเท้าไปก่อนแล้วกันเงือบ เยี่ยม เรามาเปิดกล่องบรอนกันดีกว่าโอ้ยโอ้โห ของม่วงแม่งได้มาอันเดียวนะได้กระเป๋ามาอันเดียว เปิดไปเลยเปิดช้าที หมวกขอหมวกไอ้เหี้ยเสื้อขาวกูไม่เอา โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งได้เสื้อแล้วเนี่ย โอ้ยเสื้ออย่างกากอะ มา กล่องสุดท้ายนะเป็นกล่อง silver แล้วจะมีของแค่นี้ดูดิแม่งจะได้อะไร เราอยากได้เหมือนกันแล้วเนี่ย ไปจัดไปกลึบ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 หมวกไอ้เหี้ยได้กางเกงเหรอเอะอาอื้อหือ โอเคกางเกงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ไอ้นี่ถุงมือนี่หว่าถุงมือแม่งสวยกว่าวะเนี่ย ใส่ก่อน กางเกงไหนวะเนี่ยนี่ไม่ใช่นี่กระเป๋าโอ้โหของเยอะแล้วของเยอะแล้วถุงกางเกง อ๋อมันเป็นสี อ๋อให้มันเข้ากับเซ็ตไง หรือไม่ work เลยอะ craft แม่งเลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ เราจะ craft อะไรได้บ้างถุงมือ อืมต้องเอาของในเซ็ตมันด้วยใช่ไหม ชึบชึบชึบก็อะไรกันเลย ถุงมือโอ้โหรองเท้าแม่งโคตรเยอะอะ มับ ปึ๊บโอ้โหเหี้ยเสื้อตัวนี้มาทำเหี้ยอะไรสองตัวสามตัว นะ เฮ้ยรองเท้าไม่เอาเลยเฮ้ยเดี๋ยวลองรองเท้าก่อน ไม่เห็นไม่เห็นรองเท้านี้เป็นไง อ่ะ เฮ้ยมันใส่กับอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันใส่กับอะไรอ่ะ โอ้มันใส่กับรองเท้าไอ้นี่เหรอ Converse เหรอ เอายึดแค่ใส่ Converse อีกต่างหาก งามไส้เลย นี่หมวกนะครับ แม่งได้เป็นเซตฟ้าว่ะ เดี๋ยวย่อยรองเท้าก่อนรองเท้าสีเขียวเป็นไงบ้างลองดูดิ ไม่เห็นอะรองเท้าเขียวมันก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะรองเท้าเขียวๆเนี่ยขาแป้งเลย ถุงมือ เสื้อเสื้อเขียวเสื้อเขียวก็ไม่ค่อยสวยนะ กางเกงนี้แม่งได้อยู่อ่ะ อืม เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ ผมแม่งเอามาอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะ ก่อนนะเราจะเอาอะไรดีไม่เอากางเกงนี้ดิออกไป อืมดูเสื้อก่อนนะ ไอ้เสื้อตัวนั้นไปไหนวะเนี่ย เสื้อเสื้อเสื้อสีเขียวอยู่ไหนไอ้นี่มันแจ็คเก็ตนะครับ มีเกาะที่เพิ่งเปิดได้เมื่อกี้ จากถุง sniper นะมันแจกมา อ้าวเสื้อหายไปไหนวะเนี่ย อยู่ไหนว่านี่หรอ โอ้ ดูดิสวยปะ อ๋อมันเป็นชุดของไอ้นี่ไงคอมมานโดใช่ไหมมันจะเห็นข้างๆพอดีใช่ป่ะเฮ้ยมันต้องเก็บไว้ป่ะ อืมเอา craft อะไรได้อีกมั่ง craft เซตนี้ไหม เฮ้ยอันนี้ก็ craft ได้เหรอเนี่ยโหเพิ่งรู้ มีหมวก มีหมวกอันนี้มีเสื้อนี้เอ้ยเสื้อเอาเสื้อแม่งเลยเสื้อแม่งสองตัวเลยแค่ ไปเลยนะครับเกาะสีขาวไม่เอาอยู่แล้ว เดี๋ยวหมวกล็อกทีดิ หมวก ภาพโอ้โหแค่ได้กางเกง ปวดหัวเลยจังหวะนี้ เอาทำเหี้ยอะไรสองตัวสามตัว รู้สึกว่ามันยังไม่มีเป็นของไอ้นี่นะ ของสีทองมันยังไม่เปลี่ยนใหม่นะก็เลยต้องเก็บเอาไว้นะ ถ้าเป็นสีม่วงนี่ต้องเก็บไว้ โอเคน่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวก่อนนะหมดยังวะเนี่ย อันนี้มันคราฟไม่ได้นะน่าจะคราฟไม่ได้ถ้าคราฟมันจะ รองเท้าแม่งไม่ต้องเอาก็ได้ มาถุงมือ ถุงมือมีแล้วอันหนึ่งอันนี้อ่ะ อันนึง ลองดู นี่ไม่กอดไป no มับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวนี้มีป่าวะเนี่ย มีแล้วนี่หว่าโอ้โหยึดแค่ ใช่เลยนี่ไงแม่งสองตัวเลยคนนี้ นะเอาไปย่อยกันไปย่อยได้ป่าวะ ย่อยก่อนอะไรเดีย นี่เอา โอเคนะวันนี้น่าจะ หมดแล้ว เอ่อเปิดได้เปิดไม่ได้นะได้ไม่ครบเลยได้ไม่ครบเซตเลยนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกันใหม่อีกทีนึงดีกว่า นะอยากลองกระเป๋านะเดี๋ยวเข้าไปลองกระเป๋าด้วยนะครับ แต่ชุดนี้ก็โอเคนะ แม่งเปิดได้ยากมากเลยอะหมวกหมวกอะสึกได้สีม่วงมาต้องสองอันเนี่ย วิรอจนมืดแล้วไม่มีคนมาเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ดีกว่า part หน้า วันนี้เดี๋ยวลง special เลยนะ